น่าจะเป็นช็อตสวยๆนะครับมารุ้นมาเชียร์มาชมนะครับมันจะได้จะโดนไหมครับเราไม่โลกสวยนะครับไม่ติดหรูไม่ติดรวยครับนะติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอก ผมว่าน่าจะโดนแหละครับนะอ่ะมารุ้นด้วยกันมันจะได้จะโดนไหมผู้สัตว์สำนักโอ้ยสาวนะโอ้ อ่า ก็ทัวน่าจะพอประมาณอาถ้าได้นะครับเนาะอ่าทำไม่ได้ก็ เสียใจอย่างแรงครับนะขอยัดจกเลยนะครับนะกลัวมันหลุดครับนะผมคิดว่าโดนแหละเมื่อกี้เนาะ นี่คือจอมยุทธเด้เหมือนตุ่มเท่านั้น แต่ละมือแต่ละเว้นเห็นแต่เวียก โอเคนะครับขอยัดจกเลยนะครับนะ โอ้ไม่สอบโอ้ไม่ไม่ผมตัว เฮ้ยผมอ่ะจะได้จะโดนไหมขอขอยัดล้วงครับเอาล้วงล้วง ล้วง อ่าผมกำคอหักไม่ใช่ผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า หนึ่งเมล็ดครับโอ้ยนี่คือจอมยุทธเดบัช ลูกกันเราหากินกับมัน ไม่หยาบคายครับนะไม่หยาบคายไม่หยาบโรน อ่า ไม่โลกสวยนะครับนะถ้าโลกสวยไปไกลเลยครับนะอ่าพอได้แก้โอ้เป็นสอมน้อย อ่าโอ้ยนะไอ้คือมือเสร็จละ อ่านี่จะเป็นปลาช่อนนะครับนะถ้าชอบปลาช่อนนามาตรงนี้ครับนะถ้าปลาช่อนไม่มีเกล็ดตัวใหญ่มีไข่สองใบด้วยเมากับผม <laughs> หัวโปนี่ครับอ่านี่เราจะได้โอ้ไม่โลกสวยกลางหน้าผากนะครับโอ้ยนะ หาอยู่หากินนี่ว่าครับนะอ๋อพอดีแก่พอดีแก่ อ่านี่ครับนะโดนเต็มเต็มครับเนาะ ให้มาฝากพี่ฝากน้องลุงปั่นนะอ่าคือผู้ยิบัตรเพื่อนแบบคิกเกล